ที่ศูนย์ดูแลโควิด สิบเก้า Community Isolation บริเวณอาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน นายรุ่งเพชรแจ่มเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน นายบรรพตอุดมศักดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน นายศิรวิทย์ อำไพวงษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน พันตำรวจเอกประพลพัฒน์ใบยา ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ่อวิน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ร่วมลงพื้นที่ตรวจความพร้อม โรงพยาบาลสนามหรือศูนย์พักคอย Community Isolation การจัดตั้งดังกล่าวเพื่อเป็นการรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนื่องจากปัจจุบันพบมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น จำเป็นต้องแยกคนไข้ที่ไม่สะดวกที่บ้านมีผู้ติดเชื้อ อาจจะนำไปสู่การกระจายไวรัส เมื่อถึงวันเอ็กซเรย์ก็จะนำรถขององค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวินและรถของหน่วยกู้ภัยศีลธรรมสมาคมบ้านบึงจุดบ่อวินมารับตัวไปเอ็กซเรย์ โดยทุกอำเภอจะมีสถานที่พักคอยเพื่อรอเตียง มีบุคลากรทางการแพทย์และทุกภาคส่วนที่เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน ให้มีการแยกกักตัวที่บ้าน Home Isolation และแยกกักตัวในชุมชน Community Isolation จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
เปิดแอร์ เปิดเปิดได้ ทีละกล้องนะจะได้มองกล้อง